เอาจริงๆในเกมนี้มันจะเรียกว่า hangar แปลว่าโรงเก็บแหละ แต่ดูจากที่เห็นแล้วก็ขอเรียกว่าที่จอดไปแล้วกัน ก็ไปที่ลิงก์ที่ให้ไว้นะครับ live.warthunder.com ในนี้ก็จะมี map ต่างๆ รวมถึงที่จอดด้วย แล้วเราก็ล็อกอินด้วย ID War Thunder นี่แหละ เพื่อที่จะได้เห็นทุกโพสต์ อย่างผมเลือกอันนี้ละกัน แล้วก็ไปกดโหลดมา ไปที่ไฟล์เกมของ War Thunder แล้วก็เอาไอ้โฟลเดอร์ Content กับไฟล์ blk ตามนี้ที่เราโหลดมาลากลงไป แล้วก็ไปเปิดไฟล์ที่ชื่อว่า config ถ้าคอมใครไม่รู้จักก็ให้ใช้ Notepad เปิดนะ แล้วก็ในโพสต์มันจะมีบอกอยู่แล้วแหละว่าให้ก๊อปไอ้ hangar เท่ากับอะไรนี่มา ก็ก๊อปให้ถึงไอ้ฟันหนูด้วยนะ แล้วก็วางลงไปตรงบรรทัดสุดท้ายของย่อหน้าแรก แล้วก็ปิดไฟล์เซฟแล้วก็เข้าเกมไปได้เลย ถ้าเราอยากกลับไปอันเดิมๆของเกมแล้วก็ลบบรรทัดนี้ไป ผมลองพิมพ์ทับๆเป็นคอมเมนต์มันก็ไม่ work นะ เหมือนเกมมันไม่อยากให้ลบก็ มันลบไปเองเลย แล้วก็ถ้าเราโหลดที่จอดมาหลายๆอันแล้วเราอยากจะเปลี่ยนเนี่ย เราก็ก๊อปชื่อไอ้ไฟล์ blk ของที่จอดอันใหม่ไป ใส่ในตรง config ได้ เราจะใส่ให้เหลือ blk ไว้หรือใส่ไปหมดเลยก็ได้เกมมันก็รู้เรื่องอ่านออกเหมือนกัน หรือเราอยากจะเปลี่ยนชื่อไฟล์ blk อันนี้ก็ได้ แค่ว่าใน config ก็เปลี่ยนตามให้มันเหมือนกันแล้วกัน สวัสดีครับ